ปากบอกว่า จบ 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 ให้จบ ให้จบ สุดท้ายก็บ่จบอีหลี สุดท้าย พวกเพจอวตารทั้งหลายแหล่ก็มากระแนะกระแหน มาแซะมาแขวะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกคือเก่า ผิดกันเอง ทะเลาะกันเอง ระหว่างเพจอวตารกับเพจอวตาร กระโดดกระโจงกระจาง มาลากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง อันนี้ก็คือนิสัยหรือว่าสันดานของสูไง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นอยู่ซื่อๆ ตอนนี้ได้เป็น ผอ. อยู่พุ้น อยู่โรงเรียนพุ้นน่ะ เขาเฮ็ดใหม่แล้ว เขาเฮ็ดไอ้นี่แล้ว กลุ่มปิดนะ เห็นบ่น่ะ ไปเป็น ผอ. อยู่โรงเรียนพุ้น บ่ได้มาวุ่นวายกับสูเลย สูผิดกันเอง ระหว่างอิสเลอผ่านสื่อกับสบายดีทูเดย์ ผิดกันเอง เอากันไปแขวนกันเอง ลามมาฮอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอกให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมารับผิดชอบ ออกมาดูแล ผู้ใดสิไปดูแลได้ และสบายดีทูเดย์คือไผ และอิสเลอผ่านสื่อคือไผ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็บ่ฮู้ แต่ว่าที่แน่ๆ อีเสลอผ่านสื่อมึงนี่ อีเสือกผ่านสื่อนี่ กูว่าอีกคนหนึ่งฮู้ว่าเป็นไผ ว่ากูเห็นไปกด ยังพากันไปกดอีโมจงอีโมจิกันอยู่เรื่อย แม่นบ่ สูน่ะ แม่สูบอกว่าให้หยุด ให้หยุด สูก็บ่หยุด สูก็นำมาแซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกคือเก่า ฮะ เหลือโตนแม่สูแน่น่ะ งานก็บ่มีอยู่หั่นน่ะ คนก็บ่จ้าง งานก็บ่มี คนก็บ่อยากไปเบิ่ง มื้อคืนนี่ ระเบียบวาทะศิลป์ไปเนี่ย คนจั่งหลาย ถ้าแม่นวงของเฉพาะของแม่มึงเอ้ย บ่มีหลายปานนี้ดอก กูสิบอกให้ เหลือโตนนางแน่ ลูกน้องก็ต้องดูแล นางบอกว่านางขอยอมแพ้แล้วก็คือยอมแพ้ สำหรับกูนี่บ่ได้สนใจ เพราะว่ากูบ่ได้ไปเบิ่งอยู่แล้ว สูเมื่อคืนนี่แค่คนเขามาถามว่าหามือมงมือมิก ว่ามือมิกมาซื่อ สูก็เอาเขาไปแขวนไปด่าเขา เสียเสียหายหาย นั่นแหละ พอสบายดีทูเดย์เอาขึ้นมาเว้า โอ้ย ออกมาฟาดฟันออกมาเว้าให้สบายดีทูเดย์ แล้วก็ลามปามถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่ละสันดานสูไง บ่ยอมรับอีหยัง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ซื่อๆ มึงสิให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรู้เบิด รู้จักเบิดสุผู้สุคนต่อ ขนาดกูนี่ลาวยังบ่ฮู้จัก ลาวบ่สามารถสิบอกผู้ใดได้ดอก ลาวก็แค่บอกว่าให้เซาๆ กัน ไผเซาก็เซา ไผบ่เซาก็เรื่องของเขา แม่นบ่ล่ะ ของมึงอะคือบ่เซา มึงไปเบิ่งดู อีหนมบูดพุ้นน่ะ อีเสลอพุ้นน่ะ ก็คือมึงอะล่ะ กูฮู้อยู่นะ อยู่ในแอปดำมันน่ะ ยังมาแสดงกล้ามดากมึงอะน่ะ มันว่าจั่งใดพี่น้องมาฟังเด้อ มาอ่านมาเบิ่ง ผมสิอ่านให้ฟัง มันว่า เสือกผ่านสื่อติดตาม ผมบ่ได้ติดตามมัน ทิติวุฒิ วารุณ ผู้ใหญ่บ้านเบค ฝากรบกวนช่วยดูแลเพจในเครือเนื้อในบ้านหน่อยนะ ตามที่เจ๊แพรวพูดนั่นแหละ ทางเราตกลงแล้วจะทำตามที่นางขอ ส่วนทางของพวกเธอรบกวนสละเวลาออกมาดูแลหน่อยนะ เธอเป็นเจ้าของค่ายยักษ์ใหญ่ เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล คิดว่าเรื่องของขี้หมูราขี้หมาแห้งแค่นี้เธอคงคลิกเดียวก็จบ มันเป็นการแซะ มันเป็นการแขวะ ถึงจะไม่เอ่ยชื่อ แต่มันก็ไปในทิศทางเดียวกัน และชักนำโน้มน้าวให้เข้าใจง่ายๆ และเจตนาสื่อถึงใครมันดิ้นไม่ได้ว่าไม่ใช่หรือเราร้อนตัว ฝากหน่อยนะ เบิ่งดูพี่น้อง เพจในเครือเนื้อในบ้าน ถุย มึงนี่ นี่แหละโยงมาเพื่อจะให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผิดตลอด สันดานสูไง แม่สูนี่นะ เคยอบรมสั่งสอนสูแน่บ่ พ่อสูเคยอบรมสั่งสอนสูแน่บ่ สันดานสูคือจึงมาเป็นจังซี่ สูผิดกันเอง สูทะเลาะกันเอง สูมาโยนให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทั้งๆ ที่เพิ่นพูนไปเฮ็ดคลิป ไปเฮ็ดการไอ้ทีเซอร์ของการไอ้หยังก็เกี่ยวกับการไอ้เป็นเด็กน้อยนักเรียนสคูลอิหยังพุ้นน่ะ กูก็จำบ่ได้ เป็นสื่อภาษาปากีส ก็ไปเป็น ผอ. อยู่พุ้น วิดวิดไวไวอยู่พุ้นเมื่อวานเนี่ย แล้วพวกนี้สูเป็นหยัง สูผิดกันเอง เมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวนอนหลับแล้ว หรือว่าลาวไปแสดงคอนเสิร์ต กูก็จำบ่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆ ลาวบ่ได้มายุ่งเกี่ยวกับสู สูผิดกัน สูไปเคลียร์กันเอง เป็นหยังจั่งโยนมาให้ลาว บอกว่าเพจในเครือเนื้อในค่าย เนื้อจังซั่น เนื้อจังซี่ ตามที่เจ๊แพรวพูด เราตกลงกันแล้ว แล้วแต่สูแล้ว สูตกลงกันก็ตกลงติล่ะ บ่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าตั้งแต่วันที่ 20 กว่ากุมภาพันธ์ เพิ่นบอกว่าพอแล้ว บ่อยากยุ่งวุ่นวายกับไผแล้ว อย่ามายุ่ง ผู้ใดฮักผมกะขอให้ทุกคนนะ บ่ต้องไปเว้าถึงผู้อื่น ขอให้ทุกคนเว้าถึงแต่ผมนี่แหละ ลาวเว้าแต่โดนแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ นะ แต่ว่าหลายๆ คนเขาก็บ่สนใจ เขาก็บ่ได้ฟัง เขาก็เฮ็ดข่าวตามเขาของเขา แม่นบ่ล่ะ เพิ่นบ่สามารถไปบอกผู้ใดได้ดอก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ สูเป็นหยัง กูถามแน่ ฮะ ขนาดพ่อแม่ลูกยังสอนกันบ่ได้ ยังบอกกันบ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นไผ แล้วสูเป็นไผ ฮะ สูผิดกันเอง สูทะเลาะกันเอง มาโยนให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มึงผิดกันกับสบายดีทูเดย์ มึงก็ไปเคลียร์กับสบายดีทูเดย์ติล่ะ บอกวันนั้นว่าทำตามเจ๊แพรว โอ้ย กูบ่ได้ย้านเลย มึงบ่เฮ็ดตามก็ซ่างมึง เฮ้ย ตูบ่ได้สนใจดอกนะ ที่แม่มึงออกมาเว้าจังซั่นจังซี่น่ะ เป็นหยัง บ่มีงาน บ่มีคนเบิ่ง ดันทุรังไปก็บ่ชนะ เฮ็ดให้เจ้าของดูดี สุดท้ายก็โยนขี้มาให้ผู้ใหญ่บ้าน คือกันเป๊ะเลย นิสัยสันดานมึงอะน่ะ แม่นบ่พี่น้อง นี่ล่ะ แม่มึงคนใดกูบ่ฮู้ดอก เผลอๆ น่ะ สูนี่บางคน คนบางคนกับสูนี่ร่วมมือกันพร้อมนะ ฮู้จักกันเบิด บางคนน่ะจนแต้ม ถึงได้ต้องได้ออกมาเว้าว่า หยุดแล้ว เราหยุดแล้ว แล้วท่านล่ะหยุดหรือยัง ออกมาแสดงตัวเป็นหยังก่อนล่ะ เป็นคนดี เอ้ย เขาหยุดตั้งแต่พุ้นแล้ว ตั้งแต่เดือนหยังกว่า เดือนกุมภาแล้ว วันที่ 23 28 กุมภาหยังกูจำบ่ได้ แต่ว่าวันที่ 20 กว่ากุมภาพุ้นน่ะ เขาบอกแล้วว่าหยุดแล้ว สูน่ะหยุดไป บ่แม่นว่ามาแขวะ มานั่งแขวะ มานั่งแซะอยู่จั่งซี้ เป็นหยัง ค่ายยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่มันเกี่ยวหยังกัน ทัศนะ ไอ้หยังอะ ทัศนะกว้างไกล คิดว่าเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งคงจะเคลียร์ได้ โว้ย มันบ่ได้เกี่ยวกันเลย สูผิดกัน สูก็ไปเคลียร์กันเอง เสตูไปเคลียร์ได้จั่งใด เสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเคลียร์ได้จั่งใด นะ สูเอากันไปแขวนกันเอง สูเป็นหยัง กะว่าใส่เพิ่นผิดเต็มๆ นี่ล่ะนิสัยสันดานสูไง เออา เออา กะใส่แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูผิดในสายตาของผู้อื่น ของสูนี่ถืกเบิดนะ ดีซุอย่างของสูน่ะ กูบอกแล้วนะว่าสูน่ะ คันบ่ได้มาแซะ บ่ได้มาแขวะผู้ใหญ่บ้านนี่นะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้คนมาติดตามแพรวพราวพุ้น มันก็ดีอยู่แล้ว สูน่ะ คันบ่ได้มาแซะ บ่ได้มาแขวะนี่สิลงแดง แล้วยิ่งสูแคะ แขวะ แคะ แขวะ หามึงเว้าผิด แฮ่งสูแซะ แฮ่งสูแขวะนี่ แฮ่งไอ้นี่ ยิ่งจะทำให้นะ คนที่พวกมึงเชียร์ดูแย่ ดูตกต่ำไปเรื่อยนะ กูจะบอกให้ ที่เขาบอกว่าเลิกแล้วต่อกัน กูก็เลิกแล้วต่อกัน แต่กูไม่ไปดู กูไม่ไปเชียร์นะ เปิดมาเห็นกูก็ปัดหนี กูบอกเลยว่ากูรังเกียจไง กูไม่ชอบ พวกมึงก็บอกว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน ดีจัง ดีเนาะ จะได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ กูไม่ได้สนใจนะ กูบ่ได้สิอ่อนเลย สิผิดกัน พวกไอ้ตู่ก็พร้อมที่สิไฟเสมอ กูสิบอกให้ กูก็บอกก็เด้ว่าคันยอมรับนี่ คันเว้ามาแต่ทีแรกนี่นะ ยอมรับผิดแต่ทีแรกนะ บ่ได้ไปอยู่เบื้องหลังผู้ใด พวกไอ้ตู่ก็พร้อมที่สิให้อภัย แม่นบ่ล่ะ อันนี้ไปพากันไปอยู่เบื้องหลังแล้วก็พากันไปส่งอีโมจิ อันนี้กูบ่ได้เว้าถึงไผนะ บ่ต้องร้อนตัว ไปส่งอีโมจิหัวเราะ ไปส่งอีโมจินั่นนี่ ไปยืมมือผู้นั้นผู้นี้มาเล่นงานผู้นั้น มาเล่นงานเขาจังซี่ เอ้ย นะ บอกได้เลยนะ ไม่ไปดู แล้วก็ไม่ได้สนใจนะ ให้อภัยไหม ไม่นะ ในสิ่งที่กระทำกับ บางคนกระทำกับ FC บางคนกระทำกับคนที่เรารัก เนี่ย แต่ต่อไปจะพูดถึงไหม ไม่รู้ว่าจะพูดถึงหรือเปล่า แม่นบ่ล่ะ อาจจะแบบว่าถ้ามีประเด็นข่าวนะ ที่มาพาดพิงกับคนที่เรารัก อย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเงี้ย ก็อาจจะพูดนะ แต่ตอนนี้เราก็ดูแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไป ส่วนของไอ้พวกอะไร FC ข้างแคม FC ข้างแคม ที่แบบว่าพากันแบบ โอ้ย สรรเสริญเยินยอ ก็พากันทำไป ไม่ได้ว่า อย่ามายุ่งกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และระหว่างเพจกับเพจน่ะ มึงอย่ามาโยงใย มึงอย่ามาโยน มึงอย่ามาแบบว่า เอาเพจนั้นเพจนี้มาแล้วก็บอกให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ห้าม ทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูเหมือนคนร้าย ดูเหมือนคนผิด นิสัยสันดานสูมันเป็นอย่างนี้ พากันเอาไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอามาพูดในทางที่แบบเสียๆหายๆ พวกมึงพูดมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเขาจะเล่นจริงๆ นะ ไปด่าคุณลูกแก้ว ไปด่าบอสโนต ไปว่าให้ไอ้อะไรอะ ไปว่าให้โกกิอย่างเงี้ย ว่าให้แม่นกอย่างเงี้ย สุดท้ายเจอตอ พวกมึงก็เลยทำท่าทีเปลี่ยนอารมณ์ เฮ้ย บ่ต้องมาเว้าดอกกับพวกไอ้ตู่น่ะ นะ สูมันคนคือกันละจังไหลหาดกันไปนะสูน่ะ บ่ต้องมาเว้าดอกว่าเป็นผู้ดีตีนแดงน่ะ คนคือกันมันจังไหลหาดกันสูน่ะ กูสิบอกให้ บ่มีดอก คนแบบสูน่ะ นะ มันสิแบบว่าไอ้ต่างคนต่างขัวน่ะ นะ ขี้หมูไหลอะ ฝนตกขี้หมูไหล คนจุดๆๆ มาเจอกันน่ะนะ พวกไอ้ตู่บ่ได้สนใจอยู่แล้ว พวกไอ้ตู่เนี่ย โอ้ย ผู้ใหญ่บ้าน เชียร์ผู้ใหญ่บ้าน มีแต่งาน มีแต่งาน สนุกสนาน